สวัสดีครับ สวัสดีครับ SC มายุสคานะฮะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมที่เดิมเลยนะฮะวันนี้ มีรถตู้นะฮะปลดระวางเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับนี่สำหรับเพื่อนๆนะครับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหา เจ้าตัว Commuter นะครับ 3.0 D4D นะครับ คันนี้จะเป็นรถปี 2015.17 นะฮะเป็นรถปลดระวางนะครับเบาะ 4แถวนะครับเป็นแบบ standard เลยนะครับได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะรถคันนี้เพิ่งเข้ามานะฮะลูกค้า นะครับยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้นะครับปีนี้อยู่นะครับนะก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อนว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามานะฮะ ราคานะฮะยังไม่ได้ตั้งขายยังไม่ได้ตั้งฮะยังไม่ได้ประเมินราคาขายนะครับก็เลยมาถ่ายรีวิวให้นะครับเพื่อนๆดูก่อนนะครับนะราคาเดี๋ยวผมแจ้งไปใต้คลิปนะช่องอธิบายนะครับเดี๋ยวผมแจ้งไปนะครับถ้าสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมขอดูรูปเพิ่มเติมนะฮะสามารถติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ 0843848404 นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ อยากจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับนะครับก็เข้ามาได้เลยนะครับที่เสรีไทย 70 นะฮะเราเปิดบริการให้ทุกวันเลยนะฮะเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับสำหรับลูกค้านะครับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ นะก็ไม่สะดวกมาดูรถนะครับดูรีวิวนี้แล้วนะฮะชอบนะครับ ก็ นะครับสอบถามกันได้เลยนะฮะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับนะเพียงลูกค้าเตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับนะรถรุ่นนี้นะครับลูกค้าเครดิตดีรายได้2เท่าของค่างวดนะฮะสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ อ่ะก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Commuter คันนี้รบกวนนะครับเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยเดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดทั้งภายนอกและก็ภายในของเจ้าตัว Commuter 3.0 D4D คันนี้ว่าน่าสนใจยังไงนะครับ นะฮะคันนี้ก็อย่างที่บอกนะเป็นตัวโฉมกันดั้มแล้วนะฮะเป็นโฉมกันดั้มปี 2015 นะครับได้มาเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับผม นี่เลยนะครับไฟหน้าฮาโลเจนกระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมนะฮะ สองชั้นใหญ่ๆแบบนี้เลย มีไฟตัดหมอกคู่หน้าตัวเครื่องดีเซลขนาด 3.0 ลิตร 136 แรงม้านั่นเองนะฮะเป็นตัวเครื่องเดียวกับตัว Vigo นะครับเป็นตัวเครื่องเดียวกับตัว Fortuner นะตัวเครื่องรหัส 1KD นะครับตัวรถคันนี้นะเป็นรถปลดระวางนะข้อดีของรถปลดระวางก็คือมีนะครับเจ้าของมีพลขับนะที่ขับแบบดูแลนะตัวรถได้ดีนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยประวัติศูนย์นะครับไมล์น้อยด้วยนะฮะคันนี้ไมล์เพียง150,000เองนะครับได้เป็นสีบรอนซ์นะฮะคมสันต่างๆเดิมๆนะฮะเดิมๆเลยนะครับกระจกนะครับก็จะเป็นกระจกเดิมๆกระจกด้านข้างพับปรับไฟฟ้านะครับ นะล้อยางคันนี้ได้ยาง Firestone นะครับปี 2022 สัปดาห์ที่ 31 ยางใหม่ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังนะครับช่วงลงช่วงล่างนะฮะดูเลย นี่นะฮะเดิมๆนะครับไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับ นะสวยๆไม่มีสนิมเลยนะครับ แล้วกระจกก็จะเป็นโตโยต้าหมดเลยนะฮะ กระจกในน้ำโตโยต้าหมดเลยนะครับผมนะประตูจะเป็นประตู แบบ ยังไม่เป็นประตูดูดนะครับเป็นประตูแบบธรรมดานะครับไฟท้ายนะฮะ สวยๆเลยนะฮะ ป้ายทะเบียนก็ได้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับเป็นป้ายทะเบียนฟ้าแล้วไฟฟ้าแล้วนะครับนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นกระจกไล่ฝ้านะครับมีเบรก ไฟเบรกตัวที่3นะครับตัวนี้คือเป็นตัวรถเครื่องดีเซลไม่มีการดมแก๊สเลยนะฮะลูกค้า นะครับช่วงลงช่วงล่างนะฮะดู นี่นะครับ เดิมๆนะฮะ เดิมๆเลยนะครับผม มาดูด้านหลัง เบาะเป็นเบาะสีแถวนะครับแถวที่4เนี่ยเราสามารถพับได้นะฮะ สามารถพับได้ตะเข็บเม็ดอาร์ตนะเดิมๆเลย นี่นะครับเพื่อนๆนะฮะตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆน็อตต่างๆไม่มีขยับนะ ตัวหลังคานะครับจะได้เดิมนะฮะตัวนี้ก็มีเพิ่มในส่วนตัวลำโพงมาให้นะฮะด้านหลัง นะครับเดิมๆก็จะไม่มีนะครับผม นะปูพื้นมาให้เรียบร้อยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะฝาท้ายเดิมๆนะครับ เนี่ยไฟแบบนะเนียนกริบเลยนะครับ นี่นะฮะคมสันนะตรงแบบบางๆเลย นี่นะฮะ นะตัวหลังโค้งหลังคาเดี๋ยวพาให้ดูด้านบนนะครับ หลังคาก็เดิมๆนะฮะนี่นะครับไม่มีแบบ ไปไอ้นี่มานะครับไม่มีแบบไปขูดอะไรต่างๆนะครับ เม็ดอาร์ตนะฮะชัดเจนนะครับผม นี่เลยนะฮะตัวเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับ นี่นะฮะตัวน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ เกอร์อยู่ครบน็อตหน้าหลังเดิมๆนะครับพวงมาลัย แอร์แบ็กคู่หน้าแบบสี่ก้านครับไมล์150,000นะครับเครื่องเสียงติดมาให้เรียบร้อยนะครับ เกียร์ manual 5 speed นะครับแอร์ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับเพื่อนๆนะดูด้านหลัง สวยๆพร้อมใช้งานพร้อมวิ่งงานเลยนะใครที่แบบกำลังมองหารถตู้นะครับ11ที่นั่งนะครับตัวนี้ นี่กี่ที่นั่งอ่ะตัวนี้จะเป็น11ที่นั่งนะครับเป็นเบาะสี่แถวไม่รวมด้านหน้านะ นี่เลยกระจกไฟฟ้านะครับ มาดูด้านหน้ากัน นี่นะครับในส่วนตัวรายละเอียดน็อตด้านหน้าไม่มีขยับเลยนะครับ ได้เดิมหมดเลยนะครับ นะเป็นรถปลดระวางน่าใช้งานนะลูกค้าเป็นรถมือเดียวไม่ใช่รถปลดป้ายไม่ใช่รถป้ายเหลืองปลดนะครับไม่มีแน่นอนนะครับตัวนี้จะเป็นรถปลดระวาง นะครับนี่นะฮะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกัน ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องเดียวกับตัว Fortuner หรือว่า Vigo เลยนะครับ นี่มาดูกันนะครับ อ่ะ ให้ดูห้องเครื่องนะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะมาดูห้องเครื่องกัน ยกกันแบบสดๆเลยนะครับตัวนี้ตัวเครื่องนะครับนี่เลย นะ 1KD นะครับ นะเป็นตัวเครื่อง 2,982 cc 136 แรงม้านะครับ นี่นะฮะห้องเครื่องเดิมๆกิ๊บๆนะครับ นี่นะฮะไม่มีควันขึ้นนะครับ โอ้โหใหม่มากนะเพื่อนๆนะครับ นี่แผงฉนวนก็เขาล้อเดิมๆนะครับตัววงแบตต่างๆเดิมๆนะ สำหรับ เพื่อนๆที่ได้ดูแล้วนะสนใจนะครับสามารถติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับก็ ขอฝากด้วยสำหรับเจ้าตัว TOYOTA Commuter นะครับ 3.0 D4D นะครับ 136 แรงม้าเกียร์แมนนวลปี 2015.17 นะฮะใหม่ประมาณ 150,000 นะครับคันนี้สวยมากนะสวยมากเลยได้ยางปีใหม่ด้วยนะยางปี 22 นะครับเบาะสีแถวพร้อมใช้งานเลยนะครับสนใจสามารถโทรจองล็อกรถไว้ได้เลยนะครับจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะฮะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ